เปิดประวัติแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ให้หวยสายบุญตัวจริงเคยออกรายการดัง ชวนรู้จักแม่น้ำหนึ่งผ่านตัวตนประวัติรวมถึงผลงานการให้หวยที่เป็นที่ประจักษ์พร้อมเรื่องราวในชีวิตหลากหลายที่ทำให้แม่น้ำหนึ่งกลายเป็นเจ้าแม่ให้หวยชื่อดังที่มีผู้ติดตามหลักแสนนอกจากเรื่องให้เลขเด็ดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการมีชื่อเสียงของเธอแล้วชีวิตแม่น้ำหนึ่งยังผ่านอะไรมาอีกมากมายวันนี้มาร่วมติดตามไปพร้อมทีมงานไทเกอร์กัน แม่น้ำหนึ่งที่ใครหลายคนรู้จักเธอมีชื่อจริงว่าพิรดาธนโชติจินดาแม่น้ำหนึ่งเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเธอมีอายุ 29 ปีเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 จุดที่ทำให้ชื่อเสียงของแม่น้ำหนึ่งกลายเป็นที่รู้จักเริ่มต้นมาจากการใบ้หวยซึ่งเธอสามารถให้แนวทางเลขเด็ดได้ถูกถึง 8 งวดติดจึงทำให้เหล่าคอหวยต่างรอคอยการให้เลขของเธอในแต่ละงวด ก่อนหน้านี้ชีวิตของแม่น้ำหนึ่งค่อนข้างลำบาก โดยเธอเคยพักอาศัยอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่วงการใบ้หวยและขายเครื่องรางปีเสียซึ่งผลงานการใบ้หวยของแม่น้ำหนึ่งก็ค่อนข้างดีเยี่ยมจนทำให้เธอสามารถสร้างตัวได้และได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังของเหล่านักเสี่ยงโชคเลยทีเดียว และสไตล์ชีวิตส่วนตัวของแม่น้ำหนึ่งเธอถือว่าเป็นคนที่รักการทำบุญมากทีเดียว โดยแม่น้ำหนึ่งมักจะโพสต์ภาพแบ่งปันบุญให้กับผู้ติดตามบนช่องทางเพจ Facebook อยู่เสมอโดยเพจปัจจุบันที่เธอใช้ให้แนวทางเลขเด็ดคือพิรดาบุญนี้บารมีปู่หลังจากที่เพจหลักที่เคยใช้ชื่อว่าแม่น้ำหนึ่ง ถูกปิดตัวไป นอกจากเรื่องราวการให้เลขเด็ดแล้วชีวิตของแม่น้ำหนึ่งก็ค่อนข้างผ่านเรื่องราวมามากมายทีเดียวเธอเคยถูกตำรวจบุกตรวจค้นถึงตำหนักเหตุเพราะแม่น้ำหนึ่งเคยโฆษณาฝังลิงก์เว็บพนันออนไลน์เข้าข่ายความผิดตาม พรบริษัทการพนันซึ่งแม่น้ำหนึ่งได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามคดีที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องหัวใจแม่น้ำหนึ่งเคยมีสามีชื่อรุ่งเชื้อแอบราชโดยมีบุตรด้วยกันทั้งหมด3คนก่อนที่จะเลิกรากันไปโดยแม่น้ำหนึ่งได้พบรักใหม่กับแฟนหนุ่มชื่อฟิล์มพงศธรคงเพชรศักดิ์ ความรักครั้งล่าสุดกับแฟนหนุ่มชื่อฟิล์มก็ค่อนข้างไม่ราบรื่นนักเพราะเป็นสาเหตุให้เกิดการฟ้องร้องจนทำให้แม่น้ำหนึ่ง ต้องไปปรากฏตัวในรายการดังอย่างโหนกระแสเนื่องจากอดีตภรรยาของฟิล์มได้ฟ้องเรียกร้องค่าทดแทนรวมถึงฟ้องหย่า นอกจากนี้แม่น้ำหนึ่งยังเป็นเจ้าของบริษัทที่จดทะเบียนถึง3บริษัทได้แก่บริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย 88 จำกัดบริษัทพีโคลติ้งช็อปจำกัดและบริษัทแม่น้ำหนึ่ง 88 จำกัดเรียกได้ว่าแม่น้ำหนึ่งเป็น Working Woman ตัวจริงรวมถึงมีมูลค่าทรัพย์สินในปี 2564 มากกว่า 18.9 ล้านบาทเลยทีเดียว แม้ว่าชีวิตจะพบเจอกับมรสุมมากมายแต่ความแกร่งของแม่น้ำหนึ่งก็ทำให้เธอผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้หากใครอยากติดตามชีวิตแม่น้ำหนึ่งสามารถไปเจอกันได้ที่ Facebook พิรดาธนโชติจินดาและ Instagram IG NAMNUENGPRD